สวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่องอ้ายแมนวนเกษตรครับวันนี้ก็จะ เป็นวันที่ 20 ตุลาคม 2563 ก็เป็นวันที่ อากาศลมหนาวนะครับลมหนาวได้มาทางทิศเหนือ ก็จะเป็นฤดูของ ข้าวออกรวงกันหมดแล้วนะครับช่วงนี้ ข้าวออกรวงก็รอจะเก็บเกี่ยวจากชาวนา รอเก็บเกี่ยว นะครับ ก็วันนี้ก็จะ พาท่านผู้ชมมาชมวิธีการเรียกปลาเข้านานะครับเข้าสระนะครับ เพราะว่าปกติ ถ้าเราจะปล่อยให้ปลามันเข้าเองเลยมันก็ได้อยู่แต่ว่าเราต้องการให้ปลาธรรมชาติเนี่ยเข้าบ่อเข้าสระของเราให้ได้มากที่สุด ก็จะมีวิธีล่อนะครับ ซึ่งวิธี ที่ผมจะใช้ก็คือ เราไปดูนะครับว่าผมเอาอะไร มาล่อมันนะครับ ครับช่วงนี้ก็เป็น ข้าว มะลิ105ของเกษตรกรนะครับ ก็ได้ออกรวง มีบางช่วงก็จะมีลมบ้างนะครับเพราะว่าช่วงนี้ลมด้วยฝนด้วยเพราะฝนตกรู้สึกว่าจะ เกือบเดือนนะครับไม่เห็นพระอาทิตย์เลย วันนี้ท้องฟ้าก็เปิดนิดนึง ก็จะเป็นการเปลี่ยนทิศทางของลมนะพอดีเพราะว่ามันจะเป็นช่วงเข้าฤดูหนาว ปลายฝนต้นหนาวนะครับ ก็จะ ทำให้ ปลาที่มันอยู่ตามทุ่งนานะครับ มันก็จะหาทางเข้าสระเข้าบ่อ เข้าหลุมเข้าอะไรเนี่ยครับช่วงนี้จะเป็นช่วงปลาที่จะเข้าบ่อ ก็บ่อธรรมชาติของผมที่ขุดโดยที่ไม่ใช้ ไม่ได้เลี้ยงไม่ได้ซื้อพันธุ์ปลามานะครับตอนนี้ปลาก็เริ่มเข้าแล้วนะครับ ปลาก็เริ่มเข้าบ่อ มีให้เห็นมากขึ้นนะครับตอนนี้ก็จะ ทำการล่อ ให้ปลามันมาสระเรามากขึ้นนะครับ ให้มันมาสระมากขึ้น ผมจะใช้วิธีการ เอากระดูกนะฮะ วันผมได้ซื้อกระดูกวัวนะครับ <coughs> ช่วงท่อนขามัน มาสี่ขานะครับ จะมาล่อ ให้ปลามันหอม ให้มันหอม เนื้อวัวนะครับมันก็จะเข้ามาจิกมากิน กระดูกท่อนนะฮะ มันก็จะเข้าสระเรามากขึ้น นี่ครับ กระดูก ขาวัวนะครับซื้อมาจากท้องตลาด ด้วยราคา180 บาท4ขานะครับ ก็จะ เอามาใส่ช่วง ปลามันจะเข้า ช่วงนี้ผมปล่อยปลาเข้าไอ เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าคลอง ขุด ทางเข้าน้ำนะทางเข้าน้ำนะทางสระ ก็จะโยนลงไปบริเวณนี้แหละ ให้ปลามันหอมแล้วก็จะวิ่งมากิน ว่ายมากิน กระดูกวัวนะฮะ มันจะหอม มันจะเข้าสระมากขึ้น ก็จะเอาไว้กินหน้าแล้งครับสระลูก ใบนี้ เพราะว่าตอนนี้ปลาก็เริ่มจะ เห็นได้ชัดขึ้นแล้วว่ามันมีปลาเข้ามาจาก ข้างนอกนะครับเพราะว่าปลาเราไม่ได้ปล่อยเข้ามาสักตัว ก็จะมีปลาธรรมชาติ ด้วยการลงทุนที่ต่ำเพราะว่าเราขุดแค่บ่อนะครับ ก็จะมีปลากินตลอดหน้าแล้ง เวลาหิวเราก็แค่ใส่เบ็ดหรือใส่มองมานะครับหรือหว่าน จับค่อยๆขึ้นมากินนะครับเราเหมือนกับตู้เย็น เปรียบเสมือนตู้เย็นที่ แช่ให้เราโดยที่ไม่ต้องเสียค่าไฟ ก็จะใช้วิธีการนี้นะครับ การรักษาอาหารไว้ในตัว ก็จะโยนเลยนะครับโยน ปลาเนี่ยไอกระดูกนะฮะ กระดูกวัวนี่สี่ขานี่โยนลงไปประมาณบริเวณนี้นะฮะ ให้ปลามันหอมนะ มันจะได้มากินกระดูกวัว สี่ขา ซื้อมาจากตลาด ไปประมาณนั้น ให้มันหอม ประมาณนั้น นี่คือเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็รอชมนะครับว่า ฤดูกาลนี้ปลาจะเข้า เยอะมากไหม นี่ก็ สวนของผมก็จะเริ่มจะมีสีเขียว ต้นไม้ที่มันมีรากติดนะครับ นี่นะครับ นี่ทางเข้า ของปลานะครับพอดีทางลมมันมาทางนี้พอดี ทางทิศทางลมก็จะพัดมาทาง นี้แล้วก็จะ น้ำก็จะ ไม่ได้ไหลเข้าสระเอาตอนนี้เพราะน้ำมันหนุน มันก็จะไหลออกแต่ว่าปลามันจะ ค่อยๆเข้าของมันเองแหละครับตามธรรมชาติของปลาก็คือ จะเขาเรียกว่าภาษาลาวเขาเรียกว่าบืน หลุม ปลาจะบืนหลุม ก็รอครับดูฤดูกาลนี้ ปลาในบ่อจะเยอะขนาดไหน ปลาธรรมชาติ ไม่ใช้ ไม่ได้เลี้ยงไม่ได้ซื้อพันธุ์ปลามา ก็ปล่อยเอากินปลาธรรมชาตินี่ครับ อร่อย นี่ก็จะเป็นต้นอ้อยนะครับ ก็ รู้สึกว่าจะลำ พอที่จะรีดแล้วนะครับ แต่จะเริ่มคั้นน้ำขายประมาณ มกรา นั่นแหละครับ เพราะว่าต้องซื้อเครื่องมาคั้นอีก อ้อยหน้าแล้งจะหวาน ถ้าอ้อยหน้าฝนมันจะ ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ มันมีน้ำเยอะ อันนี้ก็เป็นไผ่หกยักษ์ ก็ปีนี้ไม่ค่อยเจริญเติบโตเท่าไหร่ ขนาดอยู่ในเนื้อที่ที่สูงนะครับ ยางนาก็ออก ยอดใบนะ ติดแล้วแสดงลักษณะนี้แสดงว่ามันติด รากติด รากลงพื้นแล้ว ก็รอการเจริญเติบโตโดยการให้กล้วยเป็นพี่เลี้ยงนะครับ ปลูกต้นกล้วยเป็นพี่เลี้ยง ยางนาต้นไม้ป่า ก็รอนะครับ รอชมดูตัวว่าปลาในบ่อจะเยอะไหมปีนี้ แต่ดูด้วยสายตาตอนนี้ก็มีจำนวนปลาเข้ามา มันปุดมันว่ายเนาะ มันบ้อนนะภาษาลาวเขาเรียกบ้อน ก็หลายอยู่ ก็คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ กดติดตามกด Subscribe ให้ช่อง อ้ายแมน วนเกษตรด้วยนะครับ จะได้มีเทคนิคดีๆ หรือวิธีการเอามาแชร์ความรู้กันครับ ไม่ได้เก่งไม่ได้ อะไรครับ ก็คือเอามาอยากให้นำเสนอให้เพื่อนๆได้ เห็นว่ามีวิธีใหม่ๆ เอามาแลกเปลี่ยนความรู้กันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ